สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครู Gift ก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของงานอาชีพนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าอาชีพหมายถึงอะไร อาชีพหมายถึงการทำงาน ซึ่งมีผลตอบแทนมาในรูปแบบของรายได้นะคะ เพื่อนำไปเลี้ยงชีพนะคะ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของครอบครัวนะคะ แต่นะคะอาชีพนั้นจะต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ ทีนี้เรามาดูประเภทของอาชีพ อาชีพนะคะจะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1. อาชีพอิสระ อาชีพอิสระก็คืออาชีพที่เราเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เรามีการบริหารจัดการด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เป็นขนาดเล็ก หรือเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้อาชีพอิสระเนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกมาเป็น 2 ประเภทก็คือ 1. อาชีพอิสระด้านการผลิตนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตสินค้าต่างๆ ผลิตขนม หรือขายผักขายผลไม้ ขายเสื้อผ้าตัดเย็บนะคะ ส่งอันนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตสินค้านะคะ เป็นในเรื่องของด้านการผลิต ต่อมาจะเป็นอาชีพในเรื่องของด้านการบริการนะคะ ก็อย่างเช่นในเรื่องของการนวดแผนไทย การซักรีด ช่างตัดผม ช่างซ่อมรถมอไซค์นะคะ หรือแม้กระทั่งพวกวินมอไซค์ต่างๆนะคะ พวกแท็กซี่ พวกแกร็บฟู้ด พวกนี้นะคะ เขาก็จะเป็นในเรื่องของอาชีพอิสระ เป็นในเรื่องของอาชีพบริการนะคะ ต่อมาอันที่2ก็คืออาชีพรับจ้างนะคะ อาชีพรับจ้างเนี่ยก็คือเป็นอาชีพที่เราจะต้องทำงานโดยมีเจ้านาย มีหัวหน้างานนะคะ เป็นคนสั่งการนะคะ เป็นคนจ่ายเงินเดือนให้เรา เรียกง่ายๆก็คือพวกมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคะ อะไรที่มีเงินเดือนนะคะ นั่นก็เป็นอาชีพรับจ้างทั้งหมดนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในเรื่องของอาชีพนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของการแสดงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของโปรดิวเซอร์ก็คือผู้อำนวยการสร้างนะคะ ผู้อำนวยการสร้างเนี่ยเขาจะทำในเรื่องของการควบคุมนะคะ การสร้างภาพยนตร์เนี่ยก็คือเป็นเจ้าของก็คือคอยควบคุมเป็นเหมือนกับคนคอยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนคอยประสานงานนะคะ คอยดูแลทุกอย่างนะคะ ติดต่อนะคะกับตัวแทนกับอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนที่คอยดูทิศทาง คอยดูงานนะคะ ต่อมาผู้กำกับเนี่ยก็คือจะเป็น คนที่คอยกำกับการแสดงกำกับหนังนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ผู้กำกับเขาจะคอยดูฉากดูซีนดูอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะเป็นก็เหมือนผู้ปกครองอะค่ะเอาง่ายๆนะคะเขาจะคอยดูคอยรับรู้ทุกเรื่องราวคอยตรวจเช็คต่างๆนะคะ อย่างเช่นในตอนอาฉากนี้มีปัญหาเรื่องอะไร เช่น นักแสดงติดขัดมาไม่ได้เกิดแสดงไปปุ๊บเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยผู้กำกับนะคะก็คือจะต้องคอยหาทางแก้ไขปัญหาก็ง่ายๆ ก็คือเหมือนแม่เรานั่นแหละนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ปกครองในกองถ่ายเป็นเหมือนแม่เราที่คอยดูแลลูกนะคะ ต่อมาผู้กำกับภาพนะคะ ผู้กำกับภาพหรือที่นักเรียนเห็นก็คือตากล้องนะคะ เวลาที่เราเห็นเขาถ่ายหนังถ่ายละครใช่ไหมคะ ก็จะมีตากล้องเนี่ยคอยถือกล้อง แล้วก็จับภาพต่างๆนะคะ ตากล้องคนนี้เขาก็จะคอยดูว่าฉากไหนที่เขาจะต้องดูแลเพื่อให้นักแสดงเนี่ยสื่ออารมณ์ออกมาได้ ดูแสงดูมุมต่างๆนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นในเรื่องของคนออกแบบพวกกราฟิกต่างๆนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหนังส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยเป็นย้อนยุคหรือเป็นหนังอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะต้องใช้กราฟิกเนี่ยเข้ามาช่วยเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังที่เป็นจักรจักรวงวงหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกหนังผีนะคะ หรือแม้กระทั่ง ที่เป็นหนังที่เรื่องอเจ้าเห็นไหมคะเขาก็ยังมีการข้ามภพข้ามชาติมา อันนี้ก็คือกราฟิกนะคะ ต่อมาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผู้เขียนบทขาดไม่ได้เลย เพราะถ้าไม่มีคนเขียนบทหนังละคร การแสดงนะคะ ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ ฉะนั้นคนเขียนบทเนี่ยจะเป็นคนที่คอยกำหนดเรื่องราวนะคะ เป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาต่างๆ แสดงจัดให้ตัวละครตัวนี้จะต้องแสดงอย่างนี้นะ คนนี้จะต้องแสดงอย่างนี้นะ เขาจะเป็นคนเขียนสคริปต์ต่างๆนะคะ ในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน ต่อมา costume นะคะ costume พวกนี้ก็คือจะเป็นฝ่ายในเรื่องของการออกแบบเครื่องแต่งกายนะคะ ถ้านักเรียนได้ดูนะคะ ใน Gossip หรือสักอย่างที่ครู Gift ได้ดูเนี่ยเขาก็จะเป็นฉากที่ในหนังเรื่องกระเช้าสีดาเห็นไหมคะ costume เนี่ยเขาก็จะระบุมาเลยว่าพระเอกเนี่ยจะต้องใส่เสื้อสีฟ้านะคะ เสร็จทีนี้เป็นไงคะเขาหยิบพระเอกหยิบเสื้อสีฟ้าอีกสีหนึ่งมาปุ๊บ costume ไม่ยอม สีฟ้าสีนี้มันเข้มเกินไป สีจะต้องอ่อนกว่านี้ เพื่อให้มันสว่างเนี่ยเขาจะเป็นคนคอยจัดเซตจัดอุปกรณ์เครื่องประดับ accessory ต่างๆเนี่ย ให้ดารานักแสดงเนี่ยได้ใส่นะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมกับฉากแต่งในเรื่องของแต่งกายนะคะ ต่อมาก็คือ Make up Artist นะคะ ก็คือพวกนี้จะเป็นช่างแต่งหน้าแต่งตัวละครนะคะ จะแต่งให้คนแก่ชราเหี่ยวย่นแค่ไหน หรือจะแต่งให้สวยงามให้แบบหวานๆหรือจะแต่งให้เป็นหน้าผีก็ได้แล้วแต่นะคะ ทีนี้ช่างแต่งหน้าพวกนี้เขาก็เวลาที่เขาแต่งหน้าเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงเขาก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของสารเคมีด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าสารบางอย่างมันอันตรายเนี่ยเขาก็จะไม่นำมาใช้กับตัวนักแสดง เพราะว่ามันอาจจะทำให้นักแสดงเนี่ยเกิด เอฟเฟกต์ขึ้นมาได้ ต่อมาอย่างหนึ่งเลยก็คือนักแสดงเห็นไหมในรูปก็คือกระเช้าสีดาเห็นไหมคะที่ครู Gift นำมาเสนอให้เห็นไหม ตัวนักแสดงเองเนี่ย นะคะเขาก็จะต้องแสดงมาไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็แล้วแต่ผู้จัดโยนบทละครมาให้ตัวนักแสดงเองเขาก็ต้องอ่านบทก่อน เมื่อเขาอ่านบทแล้วเขารู้สึกว่าอ่ะโอเคเขาโอเคเขาชอบเขาก็เล่นนะคะ แล้วเขาก็ต้องมีการถ่ายทอด ออกมาให้เรารู้สึกเราอินนะเราชอบนะ อย่างหนังเรื่องเนี้ยนะคะ ในเรื่องของกระเช้าสีดาเนี่ยอย่างครู Gift เองเนี่ยครู Gift ก็ชอบในตัวของตัวร้ายก็คือตัวของลำนำนะคะ คือเขามีการถ่ายทอดอารมณ์ออกมา ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเสียงอะไรเงี้ย คือเขาถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดี มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอินไปกับการแสดงของ